ยอนนะคะ สวัสดีทุกคนขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel นะคะ วันนี้เราอยู่กับ Onmyoji เนาะหลายวันที่ผ่านมาก็ช่วงเทศกาลนะคะ Uber Boss นะ ทุกคนน่าจะหัวหมุนกับการตี ฉันก็ตีนะ ฉันตีได้ 207 ตัวนะคะ ก็พอละล่ะเธอมันก็เหนื่อยแล้ว วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้าย ที่เราจะได้ตีแล้วนะคะ พรุ่งนี้ก็น่าจะหมดแล้วเนาะ ก็ใครได้แต้มเท่าไหร่กันนะ ฉันได้ไปทั้งหมดแค่ 4 ล้าน จบๆนะ นี่ขนาดขยันตีแล้วนะ แบบว่าก็ตีไปด้วยวันๆก็ฟาร์มเกมก็ตีไปด้วยก็ได้แค่นี้แหละนะคะ ไม่เป็นไรเรามักน้อยเอาน้อยแลกเฉพาะอะไรที่จำเป็นก็โอเคแล้วนะคะนะเดี๋ยวเรามาดูไหมว่าร้านค้า Uber Boss มีอะไรบ้างลืมไปรับสกอร์นี่โอ้จริงๆมันมีในนี้อีกนี่ อ๋อฉันลืมรับ เอาไปคนไปช่วยเพื่อนตีแล้วเราไม่ได้ตีเอาสรุปไม่ได้4 ล้านหรอได้6 ล้าน 8วุก็โอเคนะ ประมาณนั้นแหละมาดู shop ไหม shop มีอะไรบ้าง ก็จะมี skin เนาะแล้วก็มีพวกแลก SRSP ด้วยนะคะมีกรอบด้วยนะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะจ๊ะอ้าวสรุปได้6 ล้าน 8งั้นเราก็ต้องซื้อ skin ก่อนนะคะเป็นอันดับแรก เลย แล้วก็อย่าลืมแชร์ด้วยนะคะเพื่อ เอา หยก20สวยนะอันนี้คืออะไรใหญ่ อาชลอนนะอาชลอน Galaxy Ranger ต่อไปก็เราจะไป แลกกันฉันมีหมดแล้วนะแต่ว่าฉันอยากได้อาม่าหรือว่าโยโตก็ได้ หรือว่าอะไรก็ได้เราจะเอามาทำเป็นตัวที่2เนาะแบบเดี๋ยวนี้มันต้องทำ2ตัวละใส่คนละมิตมะ อาม่าจีโซนี่ก็น่าอยู่เหมือนกัน มาดูไหมว่าจะได้อะไรได้ N มาก็ได้ N มา SR ก็ หวังอยู่เหมือนกัน อะไร ว้าย แต่จันหรอ แต่จันตัวที่2ปะไอดีนี้ เหมือนจะมีแต่จันตัวที่2แต่ว่ามีแล้วอ่ะแล้วเราจะทำ2ตัวทำไมใช่ไหมทุกคนมันไม่ค่อยได้ใช้ด้วยมันเป็นตัวตีบอสนะคะ เอาเป็นตัวสำหรับเร่งแบบ damage คีแดม แล้วก็แลกอะไรอีกมีอะไรอีกอะ เรื่องนี้ มีดารุมะนะคะมี ยันอันนี้กล่องอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะคะ กล่อง Uber หรอมี2กล่องเองหรอ แค่นี้นะ หรอ มีอะไรอีก กรอบด้วยอ่ะซื้อกรอบด้วยนะคะความสวยซื้อภาพด้วยนะคะ มีอะไรอีก อ่ะหยกแดงก็ต้องซื้อนะจ๊ะ กันซื้อหมดนะคะ ไปอีกสีดาวซื้อ จริงๆอ่ะฉันอ่ะอยากได้เงินเพราะว่าฉันไม่มีตังค์ ตังค์ฉันหมดนะไม่มี อันนี้น่าซื้อมากไอ้ ใบขาว เพราะใบขาวฉัน488มันไม่พอหรอกนะทุกคน ใบขาวอ่ะมีเท่าไหร่ก็ไม่พอโมจี้ น่าไปแลกเนาะนี่ตัว skin โอ้ตัว skin เยอะมาก 3,000 นะคะแต่ว่าใช้แป๊บๆเดี๋ยวก็หมดแล้วแหละนะ โอเคเนาะอันนี้มันกล่องแบบ Uber Boss แบบ No Limit เลยเหรอ โอ้50เท่ากับกี่ล้านเนี่ย1.4 ล้านเหรออ๋อนี่เหรอเขาเลยแบบเอามาแลก Unlimit อันนี้เองเหรอไม่เคยแฮะ แล้วก็อันนี้มันกล่องอะไรไม่เคยรู้ลองแลกมาสักอันไหมมันคืออะไรอ่ะ อ๋อกล่องสัตว์เลี้ยงเหรอ ใช่ไหม อ๋ออุ้ยได้6 ดาวเลยนะ มันสุ่มปะ อุ้ย น่าสนใจอันนี้นะคะกล่องสัตว์เลี้ยง โอเคอันนี้มัน unlimit เนาะไม่เคยเปิดให้เราลองเปิดสัก50กล่องดูนะคะให้ทุกคนดูว่ากล่องอันเนี้ยมันได้อะไรบ้างนะเรื่องนี้มาเราเหลือตั้ง5 ล้านเนี่ย อะไรอ่ะ มีอะไรบ้างอุ้ยได้ตังค์600,000นะคะได้หยกแดงด้วยได้เศษอันนี้มันก็อยู่ละ ตัว skin หรอ ยันอยู่นิดหน่อย ได้อะไรอีก อ๋อได้จำพวกนี้หรอ งั้นเราก็ไม่ต้องไปแลก ไอ้พวกนี้สิใช่ไหม ก็เปิดกล่องอย่างเดียวแบบ unlimit ไปเลยหรอ คุ้มไหมอ่ะลองเปิดอีกสัก50ดิ2.8 ล้าน ตัง600,000หรอ ได้หยกแดงอ๋อมันได้หยกแดงเนาะแถมได้ดันมาอุ้ยได้ยันด้วยยัน2ทุกคน ชูชีก็ได้นะ หรอยังเปิด unlimit ก็ดีกว่าดิ ใช่ไหมคุ้มไหมคุ้มแหละ แต่ฉันว่าไอ้อันเนี้ยน่าเปิด เนี่ย300อันเอาไปแบบ เปิดบอส เอาจริงของพวกนี้มันได้อยู่ในกล่องเนาะโอ้ฉันว่าแลกหยกแลกอะไรมาก็ สิอ่ะเราไปเปิดอันนี้ให้หมดแล้วกันไอ้ กรอบเหรอ ต้องเปิดไหมกรอบสวยนะแต่กรอบ900,000นะเราเป็นกี่ล้าน1 2 3 4 5 900,000นะ900,000ก็เก็บล้านนะคะ อุ้ยแต่กรอบสวยเนาะไม่สวยอ่ะช่างมันเถอะเอาของก่อน เอาเปิดอีก50นะคะโลมาดูกัน การันตี600,000มีตัง นี่สินะ no unlimit ฉันว่ายังไงไอ้กล่อง unlimit ก็คุ้ม อยู่ดี มีโอกาสได้หยกแล้วก็ได้ยันด้วยนะคะแถมเราได้ตังค์ด้วย แต่ลูมา2ไม่ได้เป็นตัวเลยเนาะได้เป็นเศษ โอเคเหลือ 26,000 นะคะเราจะซื้ออะไรดีล่ะ โอ้ยนี่สินะเขาถึงต้องมาขยันฟาร์มกันทุกคน โอเค number one เรียบร้อยนะคะเราใช้จ่ายไปทั้งหมดแล้ว6,800,000ก็ได้ก็โอเคนะ ถือว่าเป็นกิจกรรมแจกทรัพยากรละกันนะคะใครหาเยอะก็ได้เยอะนะคะใครหาน้อยก็ได้ตามนั้นประมาณนั้นโอเคเนาะฉันก็ตอนนี้นี่แหละนะคะมักแค่นี้นะก็ได้เท่านี้นี่ขนาดขยันแล้วนะถ้าไม่ขยันคือน้อยกว่านี้อีกนะแต้มอ่ะ <laughs> โอเคก็ทุกคนราคาตี Uber Boss ได้แต้มเท่าไหร่กันโอ้น่าจะ10 ล้าน20 ล้านกันหรือเปล่าน่าจะได้กันเยอะเนาะ โอเคก็แลกของอย่าลืมแล้วกันนะคะฉันว่าคิดว่าร้านน่าจะเปิดไปอีกแต่ว่าหาแต้มน่าจะหมดพรุ่งนี้แล้วนะจ๊ะ ไงหาแต้มได้ถึงวันพรุ่งนี้นะคะเพราะพรุ่งนี้เกมพรุ่งนี้นะก็วันพุธเนาะเกมมันปิดประมาณนั้นคลิปนี้น่าจะลงวันพุธแหละปิดพอดี เกม แต่ว่ามันก็ยัง ร้านก็ยังเปิดถึงวันที่30นะก็ยังเอาแต้มมาแลกได้อยู่จ้ะโอเคประมาณนี้นะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าละกันสำหรับโอเมลสำหรับวันนี้ก็อันยองนะคะทุกคน